คลิปนี้นะทุกคน แม่ปูจะพาทุกคนมาดูว่าวัวเขาแย่งกินอะไรกัน ลูกวัวตัวน้อยวันก่อนนะโตแล้วเนี่ยซนแล้ว ตัวเล็กเพิ่งคลอดได้หนึ่งเดือนกว่าๆตัวถัดมาตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ ประมาณหกเจ็ดเดือนนะคะ ส่วนตัวนี้นี่น่าจะเป็นปีแล้ว ตัวนี้ตัวเมีย
จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋
ดูเขากินว้าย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  <laughs> วัวตกใจ <laughs> เขากิน
อย่าไปใกล้ แขน
เขากินรำกันนะทุกคน วัวกินรำเป็นอาหารเสริมตอนเย็นก่อนเข้าคอกนะจ๊ะ
ขอยกก่อนได้ไหม
อ่ะระวังระวังระวัง
นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ แม่ทำไมมันไม่กินอ่ะ
หมดแล้วไง
มันยังเหลือ
อาวัวเข้าคอกเร็ว ดึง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 แล้ว ดึงดึงดึง แม่วัวเข้าคอกได้แล้ว เอาดึง ได้ไหม
ได้ เออ มันจะกิน
ไปไปไป
เดี๋ยวแม่หนูเก็บก่อน ไป ทำไงตีเหรอ
ฟ้าใสต้องมาฝึกเลี้ยงวัวกับปู่แล้วแหละ
เอามาจับหน่อย
อืม
ให้มันเดินหนีฮะมีลูกวัวสองตัวเหรอ อ๋อ มันเกิดตอนไหนอะ
อะระวังวัวเตะ
ไม่ เดี๋ยวจะแกล้งมัน
ฟ้าใส ยังอีกยังอีก บายบาย ส่งวัวเข้านอนเรียบร้อย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ